ชายแดนครับ
ท่านเจ้าวาดมามอบอะไรครับ
ฮะ อ๋อวันนี้พอดีหลวงพ่อท่านมาจากวัดเขาโต๊ะหลวงพ่อชื่อหลวงพ่อ
ชื่อสันครับชื่อสันครับอาจารย์สันครับ
อันนี้เป็นเจ้าคณะอำเภอ
จังหวัดพนมดงรักครับผม
ผมรักที่ปราสาทพนมดงรัก
พนมดงรัก ครับแถวปราสาทตะควายตะเมินนะครับ
ปราสาทตาควายหลวงพ่อนี่จะเป็น วัดที่จะ เป็นศูนย์กลางของทหารที่จะมาเอาพวกอาหารพวกอะไรต่างๆน้ำดื่มอะไรใช่ใช่
ครับพวกน้ำดื่มพวกของผ้ายางต่างๆข้าวสาร อาหารแห้งครับ
ก็จะเป็นศูนย์ที่ทหารจะมาช่วยเหลือทหารอยู่
ครับ
แล้วก็ทำข้าวของแจกอาหารอยู่ทหารอยู่ตลอด
พัฒนาเรื่องถนนเรื่องอะไรหลายอย่าง
ตอนนี้ก็
ก็ได้ความเมตตาจากพระอาจารย์ได้มา
วันนี้ท่านเจ้าวาดช่วยเหลืออะไรบ้างครับ ที่จะแมคโครหรืออะไร
ตอนนี้ช่วยหลวงพ่อถนนไปก่อน 61,700 บาท
ครับ
ทำถนนอีกประมาณสัก
กี่ร้อยเมตรครับ
สี่อันนี้ไม่ถึง 140 เมตรได้ไหมประมาณนี้
อันนี้สี่ ครับครับ ประมาณนี้ครับประมาณ
แต่ว่ายังมีอีกประมาณ200 เมตร
สองที่ใช่ไหมครับ
สองที่แล้วก็แล้ว
หินใหญ่กับ291
ก็หนึ่ง
แล้วหลวงพ่อท่านจะขอแมคโครคันหนึ่งกำลังดูให้เดี๋ยวกำลังเช็คราคาอยู่
ไมโครคันหนึ่ง ขอบคุณมาก
แมคโคร
แมคโครไว้
ครับ
ช่วยเหลือ
ใช่
ตามสถานที่ต่างๆนะครับ
ใช่ใช่ปรับสถานที่แล้วก็ช่วยทางทหารด้วย
ครับที่ต่างๆ ทั้ งในวัดด้วยทั้งทหารด้วย
แล้วเห็นวันที่20 หลวงพ่อจะเอาอะไรไปช่วยบ้าง
วันที่20ก็จะเอาข้าวสาร2 ตันครึ่ง แล้วก็ ขนมปี๊บแล้วก็ อะไรน้ำมันพืช
ครับ
น้ำตาล
ครับผม
แล้วหลวงพ่อก็ขอน้ำปลา
ไป
กาแฟ แล้วก็
คนน้ำบาดาลด้วยน้ำบาดาลให้ทหาร350ด้วยจะขอแต่
เดี๋ยวจะไปเจาะน้ำบาดาลให้บ่อหนึ่
ครับครับครับ
ง
แล้วเห็นบอกเครื่องกรองน้ำอะไรครับที่เพิ่ม
เครื่องแล้วก็ทำเครื่องกรองน้ำอีกเครื่องหนึ่ง
ประมาณเท่าไหร่มาเลย
เครื่องกรองน้ำตัวนี้น่าจะเกือบแสนครับพ่อครับ
กี่ลิตรไม่ถึงว่า
ถัง 6,000 ลิตร
6,000 ลิตร
พันลิตรครับ
พร้อมถังนะ
พร้อมถังครับพร้อมถัง เพราะว่าเรา
พร้อมถัง
จะเอาชุดนั้นไปอ่ะ200 ลิตรต่อชุดไม่พอ เราว่าทีนี้ตัวของพ่อไม่ต้องเอาของพ่อไปก็ได้ครับ เดี๋ยวเอาชุดใหม่ไปเลย
ตอนนี้ก็เลยเอานี่ถังนี่ไปก่อนเพื่อกรอกน้ำสำหรับสถานที่ต่างๆก็เอากรอกน้ำไปช่วย
อ๋ออันนี้ไว้แต่จำฐานไงหลวงพ่อ
ใช่ใช่
ครับครับ
เพราะของเรามีเครื่องกรองจะมีกรอกน้ำให้ใน24หัวเนี่ยใส่นี่ได้เลย
ตามฐาน อะไรที่สบาย
เดี๋ยววันจันทร์หมอเล็กจะขึ้นไปทำเครื่องกรองให้
ใช้ไว ใช่ครับ
ใช่
แล้ววันนี้ที่หน้า เนี้ยเขาเรียกว่าอะไรตรงเริ่มทำอะไรบ้างครับ
หน้าแนว
ที่หน้างานวันเนี้ย
หน้างานก็ทำหลายอย่าง
หมายถึงว่าทำถนนตรงไหน
อ๋อถนนที่ทำก็มี225
สองห้า
ของกองก็ทำคือขยับไปทำถนนทำที่พักทหาร
วันนี้ที่เท
เหมือนยายแมงมุมแล้วก็ปราสาทตะควายก็ทำทาง
ก็ให้สะดวกขึ้นเพราะตอนนี้เราทหารท่านก็ดูแลอยู่ก็
ให้สะดวกขึ้น
ความยากลำบากตอนนี้มี
คือแบบใครป่วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ที่ไหนนะที่ต้อง เอารถไปจอดแล้วต้องเดินขึ้นไปอีก200 กว่าเมตรนะที่มัน
หินใหญ่ครับหินใหญ่
หินใหญ่หินใหญ่ ก็เดี๋ยว
ต้องเดินเข้าไปอีกถนนไปไม่ได้
ใช่เดี๋ยวจะไปทำถนน
นี่ถนนจะไปไม่ได้มันแฉะมากเลย
ใช่ใช่
ครับผม
เดี๋ยวจะไปเทถนนให้
ครับผม
ประมาณ 200 เมตร
พอก็ช่วยถนนไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ตกกำลังบำรุง
ใช่ใช่ ก็ญาติโยมก็สามารถร่วมได้เนาะร่วมได้
เริ่มได้
แล้วก็เดี๋ยวเห็นว่าจะมีข้าว หอมมะลิแล้วก็
ใช่
อาหาร
ใช่
ที่ใส่กระป๋อง
ครับผม
ของลูกศิษย์ของโยมป้อมวิมาลีจีมาราช
ใช่
มาลีจีวราช มาไปกี่พันกันไม่รู้ 6,000
ยอดเท่าไหร่
สำหรับนี่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ทั้งหมด100ลังค่ะวันนี้ข้าว
อ๋อ 100 ลัง
ค่ะ
ลังละกี่แบบกี่
แล้วก็รวมทั้งแกงแดงนะคะ ทั้งหมด11,400กระป๋องค่ะ
11,400 กระป๋องเดี๋ยววันนี้กำลังพระประหลัดสำเภากำลังไปเอาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงถึง คงเย็น
แล้วไมโครวันนี้ก็น่าจะ
แมคโครเดี๋ยวกำลังไปดูอยู่ถ้าได้
ไปถึงพรุ่งนี้ใช่ไหม
ถ้าวันนี้ได้พรุ่งนี้ก็จะให้ขึ้นไปเลย
ถึงเลยนะครับ
สาธุ
ขึ้นเลย
แล้วลุยงานได้เลย
ลุยงานเนี่ยเลยครับดีใจมากแต่ช่วย
เข้ามาทีเดียวได้หลายอย่างแล้ว
นะ
อย่าง
ขอบพระคุณหลวงพ่อ
<laughs>
อาจารย์ก็
ทั้งสองมากครับ
ก็ต้องโมทนา
เป็นล้านกว่าเลยอาจารย์วันนี้เป็นล้านกว่าเลย
ต้องโมทนากับหลวงพ่อด้วยเพราะท่านดูแลทหาร
ครับ ครับผมสาธุขอบคุณครับอาจารย์
ว่าเพื่อให้ทหารได้สะดวกขึ้นแล้วก็ทหารที่ดูแนวหน้าก็มีกำลังใจ
ครับผม ครับผม
ก็ถือว่า ท่านเป็น องค์ที่ สำคัญเลยนะที่ดูแลที่มีวัดแล้วก็เลี้ยงอาหารตลอดเวลา
ตลาด
ก็เป็นกำลังใจให้ เราอยู่แนวหลังก็สามารถช่วยเหลือได้ก็ส่งกำลังใจให้ได้เนาะต้องขอบคุณหลวงพ่อแล้วก็ผู้พันเนาะ
พัน
ผู้พันนะสาธุ โมทนาพอ
พระราชัน